สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมมาร่วมเบิกเช้าวันใหม่ให้ทุกท่านได้ชื่นบานกันแล้วนะคะ
โดยวันนี้ค่ะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดีย มีสารธรรมที่ไม่ธรรมดามามอบให้ ไปติดตามกันเลยนะคะ ในหัวข้อ
รางวัลจากธรรมชาติค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ขอ แสดงความชื่นชมยินดี กับท่านทั้งหลาย ท่าน หญิงท่านชาย ผู้ที่ ให้ค่าให้ความหมาย กับตนเอง ที่มาร่วม กันรับ สิ่งอันเป็นมหาสมบัติคือความสุขของชีวิต คือการฟังธรรม ใน การอื่นเวลาอื่น โอกาสที่เราจะพบปะเจอเจอกัน โอกาสที่เราจะได้ฟังธรรมกันก็ไม่ใช่เรื่องยาก นั่นคือ สถานการณ์ โดยทั่วไปเป็นปกติ แต่มาในขณะนี้เวลานี้การที่โอกาสของท่านทั้งหลายจะได้มานั่ง นั่งฟังธรรม คือการปฏิบัติธรรม ร่วมกันอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ ค่อนข้างยาก แม้มาฟังธรรมด้วยกันเปิดหูฟังแต่เปิดปากพูดไม่ได้ ต้องฟังอย่างเดียว เพราะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ย มี ไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นต้น เข้ามาทำให้เราทุกคนนั้น ปรับเนื้อปรับตัวปรับจิตปรับใจ ปรับเพื่อให้ความอยู่ได้อยู่ดีเป็นวิถีของของคนยุคใหม่ยุคใหม่คือยุคที่ก้าวมาถึงวันนี้พรุ่งนี้เราก็มีวิถีชีวิตที่ ถูกพัฒนาขึ้น ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเรามองอย่างอื่นเนี่ย ว่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาประเทศไทยเรามาระดมออกมาไปถึงโลก เมื่อโรคเหล่านี้ระบาดมา ก็เป็นที่ เกรงกลัว หวาดผวา จนบางครั้งบางทีก็ ทำให้สติ ของเราที่มีอยู่หยิบมาใช้ไม่ทัน ขาดเงินขาดทองยังพอว่ายอมขาดสตินี่แหมมัน อันตราย อันตราย อันตรายมาก แต่หมู่เราชาวพุทธเนี่ย เมื่อถึงข่าวโรคภัยไข้เจ็บ กระจายขยายออกเรียกว่าระบาดเนี่ย เรากลับ ใช้สติในการตั้งไว้ตั้งรับได้เพราะอะไร เพราะในพระศาสนาของเราเนี่ย ให้ ความสำคัญกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเป็นระดับทูตนะโยม ทูตทูต แล้วถ้าใครสามารถมองระดับ โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้เป็นทูตได้เนี่ย บรรลุธรรมนะโยม พระพุทธเจ้าของเราก่อนที่จะออกบวชเนี่ย ก็เจอโรค แก่เจ็บตาย และสมณะ จำได้ไหม แก่เจ็บตายและสมณะเนี่ย โรคที่เรา รู้กันอยู่เนี่ยถูกยกขึ้นเป็นทูตก็คือ ทูตระดับสูงเลยนะ ระดับเทพเลยนะ เรียกว่าเทวทูต เทวทูตทั้งสี่ พระมหาบุรุษเราคือเจ้าฟ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เสด็จประพาส เรียบพระนคร ได้พบ โรคาพยาธิที่กล่าวมาเนี่ย นะ จึงทำให้พระองค์เกิดดวงตา เห็นความจริงของชีวิต เมื่อเห็นความจริงของชีวิตแล้วก็เห็นความจริงแห่งการที่จะต้องเข้าไป ป้องกันดูแล และนำมาปรับใช้ จน พระองค์นั้น มีกำลังแก่การเสด็จออกบรรพชา ฉะนั้นญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในภาวะ โลกเป็นอย่างนี้ ประเทศไทยเราก็ พลอยได้รับ ความกระทบไปด้วย แต่อาศัยว่าพวกเรานั้น เกิดมา ใน ประเทศ ที่มีพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นหลักใจ มีองค์ พระบรมพระมหากษัตราธิราชเจ้า เป็นหลัก ของประเทศ แล้วมีคณะ รัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีกำลังในการบริหารจัดการ ที่ดี การคุ้มครองปกป้อง รักษา โรคาพยาธิร้ายกาจที่รบกวนเนี่ย ก็ตามทันป้องกันได้ที่พูดนี้ อาตมาก็เป็นหนึ่งใน ส่วนของผู้ถูกกระทบ กับประเทศอินเดียไม่ได้ ทางมหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นองค์กรปกครองของคณะสงฆ์แห่งประเทศไทยของประเทศไทยเราเนี่ย ก็มีความเมตตาอย่างสูงที่ยังไม่ให้พระเราเนี่ยออก ไปต่างประเทศ เพราะอะไรเพราะต้องการคุ้มครองดูแลสมบัติของพระศาสนา ไม่ให้ไปไปประจนกับ โรคภัยไข้เจ็บที่มองไม่เห็นตัว นะก็ให้อยู่ในประเทศไทยยังไม่ให้ออกไปที่อินเดียส่วนหนึ่งที่อยู่อินเดีย ก็ รักษาฐาน คือรักษาวัด ดูแลวัดเดี๋ยว ในภาวะของ โรคระบาด ดูแลญาติโยมที่ยังกลับไม่ได้ก็มี ดูแลพระสงฆ์องค์เจ้า พวกเราที่มานั่งอยู่นี่ก็อยู่ในสภาพที่ ไม่ต่างกัน ต่างก็มีกรอบเขต นะวิถีของชีวิตเนี่ย ที่ต้องปรับ เพื่อความอยู่ได้เพื่อความอยู่รอด แต่ อย่าให้ สิ่งที่เป็น โรคภัยไข้เจ็บทางกายเข้ามาย่ำยีบีทาทางใจ ที่ประเทศอินเดียเนี่ย ชาวไทยเราเนี่ย เมื่อโควิดระบาด ก็มีส่วนถึงที่สุด ก็ ประสงค์อยากจะกลับประเทศไทย แต่ เงื่อนไขการเดินทางในส่วนต่างๆก็ มี วิถีที่จะปฏิบัติต่างกันไป แต่โดยหลัก ก็ทางรัฐบาลแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยของเราเนี่ย ก็ มีพระท่านทูตเป็นหลัก อยู่ที่เดลี ส่วนหนึ่งก็ เป็นหลัก ใจก็คือพระธรรมทูตเราอยู่ที่พุทธคยา สองแรง ช่วยกัน เมื่อเวลาที่มีโยมทั้งหลายมารอกลับประเทศไทย ก็อยู่ในที่จำกัด นะเกิดความทุกข์เกิดความกังวล เกิดความห่วงใยห่วงใยบ้านห่วงใยลูกอยู่ที่ประเทศไทย เพราะเดี๋ยวนี้จะดูหน้าลูกมันดูยากไหมโยม ไม่ยาก ลูกก็อยู่ที่ไหน อยู่อยู่ในมือ อยู่ในมือโยม พอเห็นหน้าลูกแทนที่จะ มีกำลังใจว่า จะต้องจัดการตนเองอย่างไร เตรียมอะไรบ้างจะได้กลับไปกับคิดถึง คิดถึงจนกระทั่งท่านทูตต้อง ท่านก็โทรมาบอกว่า ชาวไทยเราเนี่ยอยากจะกลับประเทศไทยแต่ว่าต้องรอ โอกาส ที่สมบูรณ์ที่จะเดินทางกลับได้ เนี่ย ทุกคนทุกข์มากท่านทูตก็ โทรมา ให้ อาตมาเนี่ย สวดมนต์แล้วก็ ให้คำสอนไป สรุปง่ายๆว่าเรื่องสุขภาพกายเราต้องช่วยกันมีกระทรวงผู้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัย ช่วยดูแลอยู่แล้ว สุขภาพกาย แต่สุขภาพจิตเนี่ย นะ เราต้องดูแล ตัวของเราเอง โดยมี หลักทางศาสนา เข้ามาช่วยเยียวยา อาตมาก็ทำบทสวดมนต์ แล้วส่งไปให้ท่านทูต ท่านก็ แจกแล้วฝึกสวดมนต์ แล้วก็ให้ฟังเทศน์ ความคลี่คลายขยายจากความตึงเครียด กับความคิดในขณะนั้นก็ทำให้เกิด ตัวช่วย ยาตัวช่วยคือยาสติตอนนั้นสตังช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> สตังเนี่ยมีก็ช่วยไม่ได้ แต่ตัวสตินี่ช่วยปั๊บ ความสุขเนี่ยเดินมาหาเลยนะ เมื่อญาติโยมทั้งหลาย เราผ่านภาวะวิกฤตอย่างนั้นมา ด้วย ความ ร่วมมือ ภาษาศัพท์ทางศาสนาคือความสามัคคี เราสามัคคีในการสร้าง ความดี ด้วยการเติมเสริมสุขภาพให้ดี ก็จะกลายเป็นตัวป้องกัน ไม่ให้ จิตของเราเนี่ยไปติดเชื้อ โควิดเนี่ยยังไม่เข้าถึงตัวเราเองเลยนะ แต่อารมณ์เราไปรับมาแล้ว ซึมแล้ว งั้นที่ประเทศไทยเราจึงทั้งฝ่ายพระ สงฆ์คณะสงฆ์ และคณะรัฐบาลแม้ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยาพระราชทาน ข้าวปลาอาหารทุกภาคส่วนโยม จึงทำให้พวกเรานั้น ได้รับรางวัล ได้รับรางวัลจากธรรมชาติที่งดงาม จากสติของเราที่มีอยู่ในตัว อาตมาจึงขอชมเชยญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ ทุกท่านที่ได้รับดูรับฟังอยู่ว่า เรามีความพร้อมเพราะ ความสามัคคีที่เรามีอยู่ให้เกิดขึ้น ความเกิดขึ้นของความร่วมมือโดยการพร้อมเพรียงของหมู่คณะเราได้ก็เพราะเรามีพระพุทธศาสนา โดยมีองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นที่เราเชิดชู ในฐานะเป็นศาสดาของเราเป็นที่พึ่งของเรา โดยพระองค์ได้ทรงมอบ สมบัติเป็นส่วนของพระองค์ด้วย คือธรรมะที่ทรงทรงตรัสรู้แล้วนำคำสอนที่เป็นหลักธรรม แจกจ่ายให้กับผู้คนคนทั้งหลาย ได้นำไปเก็บไว้เป็นสมบัติ เก็บไว้ไหนโยม เก็บไว้ในศรัทธา ศาสนาจะอยู่ได้ ต้องมีศรัทธาเป็นที่เก็บ และเป็นที่บ่ม ให้เกิดพลัง เรื่องของพระพุทธศาสนาก็ดีเรื่องของศาสนาใดๆก็ดี ศรัทธาจึงเป็นหลักของการตั้งเนื้อตั้งตัว ตั้งเนื้อตั้งตัวหมายความถึงว่า ทำให้เรา นำหลักธรรมนั้นๆไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเมื่อ ได้ทุกวิถี ได้ทุกขณะ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย คำปรารภ อันเกิดเกี่ยวเนื่องกับที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยพ่อแม่เรายก ลูกของท่านที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ย ถวาย ให้เป็นสมบัติแผ่นดิน ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ดูจากใบเกิด ที่มีตรา ตราอะไร ตราครุฑพ่อแม่เราเนี่ยลูกยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยในเบาะอยู่เลย นะ นำไปถวาย ให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ที่มีตราแผ่นดินเป็นที่ ปรากฏอยู่ แล้วยัง หวังกุศลอันยิ่งใหญ่ คือความเจริญของลูกๆยกลูกของตนเองให้เป็น สมบัติของพระพุทธศาสนาในช่องที่เขียนถามว่าศาสนา อะไรแล้วก็เขียนลงไปว่า พุทธ นั่นแหละยกเราให้เป็นสมบัติของพุทธศาสนาเสมอหนึ่งลูกสาวลูกชายของพระพุทธเจ้าด้วย ของพระอรหันต์ด้วย ของแผ่นดินด้วย พวกเราทุกคนจึงถือว่า โชคดี เราได้เป็นสมบัติทั้งสอง ทั้งสองหน่วยที่มีพลังของการเชิดชู และ ดูแลพวกเราจนโต จนป่านนี้ งั้นที่เรา มีชีวิต ที่ ได้รับความสุขความสำราญ เบิกบานจนถึง ในขณะอายุของเราขณะนี้ เราต้องนึกว่า นั่นคือเราเป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ชีวิตของเราจึงไม่ รุ่มรุ่มดอนดอน จนเกินไป ฉลาดแต่ไม่ฉลาดทุกอย่าง นะฉลาดเรื่องที่มันมีความสุข เรื่องที่ทุกข์ก็ยอมโง่ไว้บ้าง โง่ไว้บ้าง อย่าไปฉลาดทุกเรื่อง นั้นเมื่อเราเป็นสมบัติของพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดินเนี่ย เราจึงเสมอหนึ่ง ได้รับรางวัล จากธรรมชาติ ที่พ่อแม่เราให้การเกิดของเรานั้นมาเป็นมนุษย์ แล้วพบพระพุทธศาสนา ในภาวะของโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมาอย่างนี้ เราไม่กระทบมาก มายจนกระทั่งว่า ทำให้เกิดอันตราย อย่างประเทศอื่นๆ เพราะพวกเราฝึกวิชา วิชา รู้เท่าทันของ กระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกเพราะเราถูกสอนด้วยหลักธรรมสามข้อ จนเป็นเรื่องสามัญธรรมดา ก็คือสามัญลักษณะ อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกอย่างบ่ายเบี่ยง ทุกอย่างเป็นไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเวลาโรคภัยไข้เจ็บมาปั๊บเราก็พร้อมในการที่จะปรับ ตามที่มี ประกาศคำเตือนคำขอร้อง เราเข้าใจคำว่าอนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ความเป็นทุกข์นั้นในพุทธศาสนาสอนให้เรา เห็นความเป็นทุกข์แต่อย่าเป็นทุกข์ ให้เห็น เห็นตัวทุกข์เป็นอย่างนี้ อนัตตาคือความไม่มีตัวตน เราก็ฝึกการบริหารจัดการตัวเราเอง ถึง เวลา หนึ่งเวลาใด เราก็ฝึกวิชาไม่มีตัวตน วิชาหายตัว จนโรคภัยไข้เจ็บมองไม่เห็น นะ soullessness วิชา อนัตตา
พรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาของแขกรับเชิญของน้องเป็นหนึ่งกันบ้าง ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้ขอนำบทสัมภาษณ์น่ารักน่ารักของน้องลาวามาฝากในช่วงนี้ค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
ข้อคิดที่ผมได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หลักธรรมนะครับที่ผมได้ใช้นะครับนั่นก็คือความรักความเมตตาแล้วก็ มีความเมตตาต่อทุกคนนะไม่โหดร้ายแล้วก็ไม่ทำบาปทำกรรมนะครับก็ทำแต่ความดีครับ ก็เราไม่ทำให้คนอื่นเสียใจ ปากเหมือนสิ่งวิเศษครับที่สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกอย่างไรก็ได้นะ จะเจ็บจะทุกข์จะสุขจะกลัวจะทำอะไรได้หมดเลยนะจะข่มขู่จะอะไรได้หมดนะครับ ปากเนี่ยฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนฮะหลักธรรมที่ผมใช้ก็คือการ พูดจาสุภาพ แล้วเราก็ อย่าทำให้คนอื่นเสียใจด้วยคำพูดของตนเอง ต่อหน้าผู้ใหญ่เราดี แต่ตอนที่ ผู้ใหญ่เดินออกไป เราก็เผยตัวตนที่แท้จริงที่เราชอบเล่นซุกซนเราแกล้งเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องดีทั้งหลังกล้องหน้ากล้องต่อหน้าและลับหลังครับ ไม่พูดคำหยาบแล้วก็ไม่พูดสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกทุกข์รู้สึกเจ็บรู้สึกกลัว เราไม่ควรพูดสิ่งสิ่งนั้นออกมา น่าจะพูดแต่สิ่งที่ดีก็คือคนนั้นอาจจะได้ผลประโยชน์จากคำพูดเราได้เยอะ แค่เราพูดว่าเฮ้ยเธอเอาใหม่อีกรอบแล้วมันอาจจะทำให้คนมีกำลังใจแล้วครั้งต่อๆมาเขาอาจจะสอบได้หรือว่าทำคะแนนดีขึ้นทำให้ครูชมก็คือเออถึงครูจะไม่ชมแต่เขาก็ดีขึ้นได้พัฒนาตนเองขึ้นไป ก้าวก้าวหนึ่งของชีวิตของเขาครับ อีกอย่างคือให้กำลังใจคนอื่น เหมือนวันหนึ่งเราหกล้มอ่ะ เราเพื่อนอีกคนหนึ่งมาช่วยเราอ่ะพ่อแม่ได้อยู่กับเราเป็นนานเราต้องมีเพื่อนฝูงที่อาจจะช่วยเราได้สักวันหนึ่งครับ
หากคุณผู้ชมมีแขกรับเชิญท่านใดที่อยากจะให้เราไปสัมภาษณ์ ก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
เชื่อว่าสารธรรมที่ทางรายการนำมาฝากจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเพลิดเพลินใจและได้ความสุขไม่น้อยเลยนะคะ
แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ